มื้อนี้นะครับใกล้สิเข้าพรรษาแล้ว โอ้ บ่แม่น มื้อนี้ใกล้สิออกพรรษานะครับพี่น้อง บั้งไฟเตรียมออกพรรษาครับ หางก็พร้อมแล้ว เทคนิคการเหลาหางท่อ 2 เป็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆ จากช่างตัวน้อยๆคนหนึ่งครับผม หางของผมส่วนมากใช้ความยาว 230 เซนนะครับ เจิมตรงหัว 10 เซน เข้าบั้ง 29 หาง 2 เมตร 30 วิธีการหาจุดศูนย์กลางของหางคือการวัดทั้งหัว ครึ่งหนึ่งของ 230 คือ 115 เฮาไปถ่ายอีกรอบหนึ่ง มาเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิตรงกันบ่ เป๊ะพอดี เห็นบ่ นี่ ผมสิเหลาเสมอที่ 2 เซนนะครับ วัดขึ้นไปทางหัวนะครับ 2 เซน เนี่ย เหลาเสมอที่ 2 เซนครับ เฮาสิมาเบิ่งการเหลานะครับ ผมสิวัดมา 20 เซน ตัวนี้เหลาเปิดเปลือกนะครับ เหลาไหล่เบาเขาเอิ้นนะครับ ช่างแต่ละคนเหลาบ่คือกันเด้อครับ บางคนนี่เหลาครบรอบเลยนะครับ คือเปิดเปลือกไปหมดเลยก็มี แต่ของผมเนี่ย ผมสิเน้นความแข็งแรงระหว่างข้อเหวี่ยงของหางนะครับ ตรงข้อ กำหนดการเปิดเปลือกแน่ ตัวนี้เป็นตัวที่เหลาออกนะครับ ผมใส่มีดตอก ตรงนี้เป็นช่วงที่ไหล่เบานะครับ ผมสิจิกแล้วก็ไหลเลย มาเบิ่งพี่น้อง จะใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อครับ พวมเฮ็ดยูทูบครับ เปิดช่องโดนแล้วละ แต่พวมลงจริงๆจังๆนะครับ เกี่ยวกับบั้งไฟนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง เปิดเปลือกเข้าไปเลย เพราะว่าตรงนี้สิบ่มีผลหยังนะครับ มันมีหนวดกุ้งค้ำอยู่ ความแข็งแรงนะครับ ในรูปแบบของผมก็คือ เนี่ย เปาะมัดสุดท้าย บ้องโคนของบั้งไฟตัวนี้สำคัญ ต้องแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ เนี่ย ตัวนี้ไหล่เบาได้ตามสบายเลย เนี่ย ไหล่เบาเลยพี่น้อง โอ้ เหลาง่าย บ่แม่นมีดคมเลยครับ ไม้ไผ่มันเหลาง่าย ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่เป็นไม้ไผ่สร้างไฟนะครับ ไม้ไผ่ลำนี้มีความหนานะครับ นี่ เราสามารถเหลาเข้าไปได้อีก อ่ะ พี่น้อง นี่ดูเบิ่งการไล่ของผมนะครับ นี่ ไล่เสร็จแล้วก็เริ่มเปิดนะครับ ผมเริ่มเปิดคาง แต่ละช่างบ่คือกันนะครับ บางคนช่างนี่เขาเปิดเปลือกหมดเลยนะครับ แต่ผมบ่คือกัน ผมสิเน้นความแข็งแรงจากบ้องสุไปนี่ครับ ประมาณนี้ ผมเน้นความแข็งแรงนะครับ ทีนี้ก็เริ่มเปิดเปลือกหลังนะครับ เปิดเปลือกหลังได้เลย เหลาเสมอก่อนว่ามันไปทางไหน น้ำหนักที่ผมใส่หางของบั้งยาวเมตร 10 ผมใส่น้ำหนักหางอยู่ที่ 4.9 ถึง 5.5 สิใส่เบากว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ท่านต้องกั้นหางอย่างดีเพื่อป้องกันหางเสียนะครับ